ครับยายวันนี้ตามนโยบายของ สาธารณสุขนะครับวันนี้ก็ฉีดผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปวันนี้คุณยายฉีดหรือยังครับ
ฉีดแล้วจ้า
อาการเป็นยังไงยายจ๊ะ
ปกติดีค่ะ
ปกติเนาะ
จ้า
ฉีดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
เออเท่าไหร่ล่ะ สิบโมงเออประมาณสิบโมง
อืมตอนนี้อาการเป็นยังไงในร่างกายเป็นยังไง
ไม่เป็นไรเลย
สบายเชิญชวนพวกผู้สูงอายุที่ลงหมอพร้อมอ่ะ
เออ
อ่าให้มาฉีดทยอยฉีดตามคิวอ่ะ
เออเออ
อ่าบอกเขาเลยว่ามันไม่เป็นไรนะนะยายนะเอาเราพูดไปเลยครับ
เชิญเลยนะคะพวกคนที่อายุมากๆอ่ะ ยายมาฉีดยายไม่เป็นไรเลยมาฉีดไม่ต้องกลัวค่ะ ค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
หกสิบสามค่ะ
ห้าหกสิบสามปีเนาะอ่าจ้าโอเคครับ
จ้า
ก็ วันนี้มากันหลายคนไหม
มาสี่คนค่ะ
อ่าคุณยายชื่ออะไรจ๊ะ
มาลัยลูมะปานค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ห้วยทรายค่ะ
อ๋ออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับผม
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยสามสิบแปดแล้วนัดไว้เท่าไหร่ แล้วว่าปีมาจากไหน
<laughs>
ก็ถึงถึงนี่ถูกก็คืออย่างที่วังน้อยมา วันนี้ก็ผมนะครับพร้อมกับท่านผู้ในการโรงพยาบาลหนองแคท่านสาธารณสุขอำเภอและทีมงานนะครับ ก็ได้มาตรวจเยี่ยมดูแลการบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับ ในวันนี้ที่เจ็ดนี้ซึ่งทุกคนฉีดกันพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเท่าที่รับรายงานข้อมูลทั้งหมดมาตอนนี้ก็สามารถให้บริการประชาชนในส่วนที่ จองมาในหมอพร้อมด้วยตนเองนะครับในจังหวัดสระบุรีตอนนี้ก็มีประมาณ หกพัน รายเราก็เตรียมวัคซีนได้เพียงพอนะครับแล้วก็จะมีวัคซีนเตรียมสำหรับฉีดต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นการมาฉีดวัคซีนวันแรกก็ทุกท่านก็มากันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่ารายเนาะใช่ไหมที่ฉีดสามร้อยกว่ารายก็เรียบร้อยดีครับเป็น แล้วก็เราให้ความมั่นใจว่าเราสามารถให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่จองมาอย่างครบถ้วนทุกคนครับก็เท่าที่ตอนนี้ที่ไปมาผมไปมาสามจังหวัดแล้วตอนนี้ไปทั้งอยุธยาปทุมแล้วก็สระบุรีตอนนี้ไปดูในจุดที่มีการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่ประชาชนก็พึงพอใจนะครับแล้วก็ให้บริการเต็มที่ครับสำหรับกลุ่มที่มารับบริการในวันนี้ครับความสนใจมากเลยครับทุกคนมาเต็มเกือบทุกที่เลยครับต้องให้การดูแลอย่างดีแล้วก็ให้มากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เออ เออเฉียบขาดเฉียบขาด
นะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนนะครับครั้งต่อๆไป ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดการจัดหาแล้วก็เรื่องระเบียบนะครับต่างๆที่จะจัดหาวัคซีนนะครับให้กับที่ที่นะครับ วัคซีนวันนี้ได้อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเน้นการบริการแล้วก็สื่อสารอย่างชัดเจนกับผู้ที่เข้ามาฉีดวัคซีนเนื่องจากว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนนั้นวันนี้ห้าสิบการฉีดวัคซีนในเข็มที่สองตามใบนัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ถือว่านะเป็นการ โอเค ดีนะ ปลอดภัย อยู่อ๋อ
เนี่ยช้าเห็นไหม กดปึ๊บไม่ได้ เข้าเต็มจอเลย
ไป